สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล็กที่เรียกว่าความสุข พอดแคสต์ที่ชวนคุณพักใจ มองหาความสุขใกล้ตัวในทุกวัน วันนี้คือ อี พี สาม กับหัวข้อ พักบ้างไม่ต้องรู้สึกผิด ดนตรีขั้นเบาๆ ห้า วินาที เคยรู้สึกไหมคะ ว่าทุกๆวันของเราเต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องทำ ทั้งงาน บ้าน ครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่ก็ยังต้องรับผิดชอบ หลายคนอาจจะคิดว่า ถ้าเราหยุดพักไปสักวัน งานจะค้างไหม คนอื่นจะมองเรายังไง หรือจะทำให้เป้าหมายที่วางไว้ช้าลงหรือเปล่า แต่รู้ไหมคะ ว่าร่างกายและใจของเราก็เหมือนถังน้ำ ถ้าคอยแต่จะตักน้ำออกโดยไม่เติมน้ำลงไป ถังนั้นก็จะว่างเปล่าในที่สุด การพักคือการเติมน้ำในถังชีวิตของเราเอง เพื่อให้เราสามารถกลับมาทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม บางครั้งเราไม่ต้องรอให้หมดแรงหรือป่วย ถึงจะหยุดพักนะคะ การให้เวลากับตัวเองสักหน่อยในแต่ละวัน เช่น การนั่งจิบชากาแฟเงียบๆ ฟังเพลงโปรด หรือเดินเล่นชมธรรมชาติ ก็สามารถช่วยเติมพลังให้เราได้อย่างมาก บางครั้ง แค่การวางโทรศัพท์ลง หยุดเช็คโซเชียล แล้วอยู่กับตัวเองในช่วงเวลาสั้นๆ ก็ช่วยให้เราได้ทบทวนตัวเองมากขึ้น รู้สึกสงบขึ้น และพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ใส่ดนตรีสั้นๆ ประมาณ ห้า วินาที อยากให้ทุกคนรู้ว่า การพักผ่อนไม่ใช่รางวัลสำหรับคนขยันเท่านั้น แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานหนัก คนที่ดูแลครอบครัว หรือคนที่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกเหนื่อยล้าภายในใจ เวลาที่เราให้เวลากับตัวเองบ้าง หัวใจของเราจะค่อยๆฟื้นคืนพลัง เมื่อใจสดชื่นแล้ว เราก็จะมีแรงไปมอบพลังดีๆ ให้กับคนรอบข้างด้วย ยิ่งไปกว่านั้น บางครั้ง ไอเดียดีๆ หรือคำตอบที่เราตามหา ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราผ่อนคลายนี่แหละ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันว่าใครจะไปได้ไกลกว่าใคร แต่คือการดูแลใจตัวเอง ให้เดินไปได้ไกลและมีความสุขระหว่างทาง ไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าจะหยุดพัก ขอให้ภูมิใจในความพยายามของตัวเอง และเชื่อว่าการพักครั้งนี้จะพาเราไปต่อได้ไกลขึ้น ดนตรีขั้นเบาๆ ห้า วินาที สรุปและปิดท้าย วันนี้อยากชวนให้คุณลองถามตัวเองว่า วันนี้เราได้หยุดพักบ้างหรือยัง ถ้ายัง ลองให้รางวัลตัวเองด้วยเวลาพักเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น ห้า นาที สิบ นาที หรือครึ่งชั่วโมงตามที่เราต้องการ ขอให้คุณไม่ลืมว่า คุณมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าจะในวันที่วิ่งเร็ว หรือในวันที่เดินช้า ให้กำลังใจตัวเองทุกวัน และขอให้ทุกการพักของคุณ คือจุดเริ่มต้นของพลังใหม่ในวันต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สี่ ของ เรื่องเล็กที่เรียกว่าความสุข ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจคุณได้พักจริงๆ สวัสดีค่ะ